วันนี้ชวนลำบุญกัน เห็นไหมมันจะง่ายขึ้นใช่ไหม ฮะ เชื่อผมไหมนะ ตีข้างล่างแล้วดันขึ้นบนแล้วมัดข้างล่างก็จบแล้วจะไปวางข้างล่างแล้วก็ตีข้างล่างแล้วก็ไปไปตีข้างบนอีกมันใช้เวลาเท่าไหร่ คิดนะ เห็นไหม แล้วมัดข้างล่างก็จะจบแล้วแค่นั้นเอง โอ้ จะกู้ จะกู้เตย นอ นั่นแหละ แล้วไปมัดรวมกันตรงนั้นก็ดันขึ้นกันได้จบเลย ไปตีข้างล่าง ตีข้างล่างเสร็จไปตีข้างบนแบบแล้วค่อยๆดัน ใครจะไป
ถ่ายผมนี่ผมร้อย
หล่อไหม หล่อจริงๆหล่อกันนุย <laughs> อะหล่องี้พาไปพากันนุย <laughs> ฮะ
เจ้าเหยียบหลุมเลย ต้องว่าเลย ปุ๊บปั๊บอ่ะ
<laughs>
อะ รถเจ้าอ่ะ ของแกน่ะ
ทำไม กุญแจอยู่นั่นแหละถอยมานี่ไงเดี๋ยวถอยเข้าซอกนี้
ถอยแล้ว
ฮะ
จักกับเราถอยยังไง
เดี๋ยวถอยมาซอกนี้ไง
ขับรถบ่เป็น
แกขับกันนุ้ยเป็น
ขับเป็นได้กระนุ้ยนะ
<laughs>
กระนุ้ยนี่ปั๊บปั๊บเลยนะ
ไม่ถอยมานี่ถอยมาเนี่ยตรงนี้
ถอยบ่เป็น ให้แน่เลยครับกระนุ้ยเอาไป
เดี๋ยว
รถบ่เป็นนี่เลย
มาเรียกอีกแล้ว เดี๋ยวจะถอยคันนั้นให้ มันเดิน
ดันเขานาคุณเลยก็ได้
เดินหน้านะ
เขามองมอไซค์ไม่
อืมให้ ให้ให้มอไซค์เป็น แบบนี้นะครับ เอานี่ใช่ไหม เทรลเลอร์ขยับ แล้วขยับมอเตอร์ไซค์มาครั้งนี้นิดนึง มอเตอร์ไซค์ ไม่แปลงไป เดี๋ยว
มากี่คันน้ำกี่
เทรลเลอร์ไม่คันนี้มันเข้าประมาณนี้
เอาคันขาวเข้ามาถึงไหนได้
นี่ประมาณนี้แหละประมาณ
จะได้ให้ไม้ขยับรถเข้ามาข้างใน
เอาวันนี้ไม่ทำกับข้าวเหรอ
ไม่ทำ
ทำไม
หุงข้าวเหรอ
ฮะเปล่า
ไม่ทำทำเที่ยงทีเดียว
บอก ฮะ บอกโอ้รวยชิบหายเลยงั้นนะ กินข้าวมือเทียงมือเดียวก็เรื่อย มีเอารถไอ้คันเขียวขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเอาไอ้คันเดี๋ยวเอาคันขาวเดินหน้าเนี่ย โอ้จะได้ร่มใจอะไรสักที พอหลังคาขึ้นแล้วจะเริ่มตอนนี้เริ่มได้ร่มแล้ว เราจะเริ่มนั่นขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว โอ้ ไอ้นี่อยู่ประมาณไหนเนี่ย ไอ้นี่อยู่ประมาณไหนเนี่ยประมาณนี้เหรอคันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหม ต่อตัวนี้เนาะ โอเคโอเคได้ได้ได้ มันจะเคนมาสองคันไง ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคันหนึ่ง
คันเหลืองติดไว้น่ะ
ไม่เป็นไรพอได้อยู่ เราเข้าซอกนี้ หัวเคนอยู่เนี่ย เสานี้ เราก็อยู่ปลายนี้ ครับ อากาศครึมๆยังไงชอบปนวันนี้ ครับ ประมาณนี้ครับวันนี้อากาศครึ้มน่าดู ตกก็ไม่ตกก็ยังไม่รู้เลย ครับผมคลิปนี้ก็สำหรับไว้ตรงนี้ก่อนครับที่สายงาน คลองหลวงสุขาภิบาลสอง ครับผมสวัสดีครับ